เพราะหลายๆคนเนี่ยคิดไม่ออกแล้วก็จะอยากจะเสียตังค์นะคะ แต่เวลาคุณไปดูไลฟ์หน้าเพจนะ ให้คุณ จำแล้วก็ short note ไว้นะ ให้คุณจำแล้ว short note ไว้ว่าเฮ้ยเขาสอนอะไรเขาให้ความรู้อะไรบ้างนะ อย่างถ้าเริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆอย่างเงี้ย คุณต้องรู้อะไรบ้างนะเขาสอนอะไรเขาให้ความรู้อะไร ถ้าคุณจำไม่หมดคุณต้องจดแล้ว นะคะ เพราะวินาทีนี้ถ้าคุณไม่ ขวนขวายคุณไม่ เอาจริงเรื่องนี้นะ สุดท้ายคุณก็จะทำแบบประเดี๋ยวประดาวแล้วคุณก็จะเลิกนะ เพราะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะ คนที่เอาจริงอ่ะ มีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่จะทำต่อเนื่องน่ะมีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือเปอร์เซ็นต์ของคนที่สำเร็จ นั่นคือเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปต่อ step more แบบง่ายๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งคือ เขา ใจไม่เที่ยงพอคืออะไร คือเขาไม่หนักแน่นในตัวเอง